เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกขายกันแล้วครับคันนี้ Civic Dimension ครับรถปี ศูนย์สอง สภาพยังดีนะครับ ตัวรถยังสวย มีแค่สีครับที่มีด้านมีเลกเกอร์ลอกบ้างนะครับ แดดเลียสีเดิมๆตัวเป็นบอดี้สวยครับ เครื่องดีเกียร์ดีพร้อมใช้งานได้เลย วิ่งสองระบบครับทั้งน้ำมันและแก๊สไม่ต้องกลัวเปลือง แอร์เย็น เพลงมีฟัง กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ ประตูเซ็นทรัลล็อก ภาษี หกเจ็ด นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบๆเลย สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คุ้มค่ามากครับ Civic Dimension ราคานี้ครับ ไม่มีผุครับ หลังคาไม่ผุห้องเครื่องเดิม เครื่อง วีเทค นะครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีครับ ต้องไปดูทดลองขับก่อน พิกัดดูรถอยู่บ้านสร้างอยุธยา เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ